เมียเพิ่งตายไม่กี่วันผัวกับชู้รีบไปศาลแบ่งสมบัติแต่แทนที่จะได้ทรัพย์กลับได้เจอเสียงจากคนตายที่เปลี่ยนชีวิตพวกเขาไปตลอดกาลตากะโหลก เวอร์ชั่นเน้นอารมณ์และดึงความสงสัยใช้เปิดคลิปได้เลยเศร้า ศาลที่ควรมีแค่คนเป็นแต่วันนั้นมีบางอย่างมารอฟังคำตัดสินด้วยเมื่อเมียตายผัวกับชู้คิดว่าจะได้สมบัติแต่สิ่งที่พวกเขาได้กลับมาคือเสียงเรียกจากวิญญาณที่ไม่ยอมไปไหน อีกเวอร์ชั่นสไตล์หนังระทึกเศร้า เขาคิดว่าเธอตายแล้วแต่ในวันแบ่งสมบัติเสียงของเธอกลับดังขึ้นจากกล่องไม้ในศาลเสียงที่ทำให้ทุกคนรู้ว่าความยุติธรรมของคนตายมันน่ากลัวกว่าศาลไหนบนโลก เมียตายได้เพียงสามวัน เสียงสวดศพยังไม่ทันจางหายจากวัด ผัวก็ขับรถเบนซ์สีดำมุ่งหน้าไปศาล ที่นั่งข้างคนขับไม่ใช่ญาติ แต่คือผู้หญิงที่เคยเป็นชู้ของเขา อากาศในรถอึดอัด กลิ่นน้ำหอมแรงจนปนกับกลิ่นบุหรี่ ผู้หญิงยิ้มบางๆพลางพูดเสียงหวาน วันนี้ทุกอย่างจะเป็นของเราแล้วนะพี่ ผัวพยักหน้าดวงตาแดงก่ำแต่ไม่ใช่เพราะร้องไห้ ที่ศาลเต็มไปด้วยเอกสาร รูปถ่ายของเมียผู้ล่วงลับวางอยู่บนโต๊ะ ใบหน้าของเธอในกรอบรูปเหมือนกำลังมองตรงมา รอยยิ้มในภาพดูอบอุ่นแต่ในแววตากลับเย็นเฉียบ ทนายเริ่มเปิดแฟ้ม เสียงกระดาษขยับดังกรอบแกรบ ผัววางมือบนโต๊ะเหงื่อเริ่มซึมออกตามขมับ ทรัพย์สินทั้งหมดต้องแบ่งตามพินัยกรรมครับ เสียงทนายพูดเรียบๆแต่ทุกคำเหมือนคมมีด ผัวหัวเราะเบาๆ พินัยกรรมอะไรเธอไม่ทันเขียนไว้หรอก แต่ทนายเงยหน้าขึ้นช้าๆแล้วเลื่อนกระดาษแผ่นหนึ่งไปตรงหน้าเขา เธอเขียนไว้ก่อนเสียชีวิตสามวันครับมีพยานยืนยัน มือของผัวสั่น เขาค่อยๆเปิดอ่าน ลายมือในกระดาษนั้นคือของเมีย ทุกตัวอักษรเรียบแต่เฉียบคม หากฉันตายก่อนขอให้ทรัพย์สินทั้งหมดโอนไปยังลูกในครรภ์ของฉัน ห้องศาลเงียบลงทันที เสียงเครื่องปรับอากาศดังแผ่วเหมือนลมหายใจของคนตาย ผู้หญิงชูหน้าซีดเธอกระซิบถาม ลูกในครรภ์หมายความว่า ทนายตอบชัดหมายความว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ก่อนเสียชีวิตครับ ผัวชะงัก ภาพคืนสุดท้ายก่อนเมียตายแล่นกลับมาในหัว เสียงเธอร้องให้เสียงขอให้เขาอยู่ เสียงเขาตะคอกไล่เธอออกจากบ้านกลางสายฝน กลิ่นเลือดและความเงียบที่ตามมา มือของเขากำแน่น เส้นเลือดปูดขึ้นตามข้อมือ หญิงชู้ค่อยๆถอยห่าง ดวงตาของผัวเริ่มสั่นระริก เมื่อทนายพูดต่อว่า และมีบางอย่างแนบมาด้วยในพินัยกรรมครับวิดีโอที่เธอฝากไว้ก่อนตาย หน้าจอถูกเปิด ภาพภายในบ้านปรากฏขึ้น เมียในชุดนอนสีขาวนั่งอยู่หน้ากล้อง แสงจากโคมไฟส่องให้เห็นดวงตาที่แดงช้ำ เธอพูดช้าๆด้วยเสียงสั่น ถ้าเธอได้ดูคลิปนี้แสดงว่าฉันไม่อยู่แล้ว เสียงในห้องศาลเริ่มสะท้อน หัวใจของผัวเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด เขาเริ่มหายใจติดขัด ขณะที่ในวิดีโอเมียยกมือแตะท้องเบาๆลูกของเราจะรู้ทุกอย่างเองว่าใครคือคนที่ฆ่าแม่ของเขา ผัวหน้าเหงื่อแตก มือสั่นจนเอกสารถูกขยำเป็นก้อน เสียงในศาลเงียบกริบ แม้แต่เสียงลมหายใจของคนดูยังแทบไม่ได้ยิน หญิงชู้ยกมือปิดปาก สายตาเต็มไปด้วยความกลัว เธอเหลือบมองผัวแต่เขาไม่กล้าสบตา ภาพในวิดีโอยังคงเล่นต่ออย่างช้าๆฉันรู้ว่าเธอมีคนอื่น เสียงเมียดังขึ้นพร้อมน้ำตาไหลริน แต่ฉันไม่โกรธหรอกเพราะฉันรู้ว่าความรักไม่อาจบังคับได้ เธอหยุดหายใจลึกก่อนมองตรงไปในกล้อง แต่สิ่งที่ฉันไม่ให้อภัยคือการที่เธอคิดจะทำร้ายฉันกับลูก เสียงในศาลเริ่มดังขึ้นจากการกระซิบของผู้คน ผัวเริ่มหายใจแรง เขาตะโกนลั่นโกหกมันไม่จริงใครตัดต่อคลิปนี้ แต่ทนายตอบเรียบๆนี่เป็นไฟล์ต้นฉบับจากกล้องวงจรในบ้านครับมีตรายืนยันจากตำรวจ เสียงฝีเท้าตำรวจสองนายดังขึ้นจากด้านหลัง ชายในเครื่องแบบถือแฟ้มเอกสาร เรามีหลักฐานใหม่ที่เชื่อมโยงกับคดีการเสียชีวิตของภรรยาคุณ ผัวหันขวับไป ดวงตาเต็มไปด้วยความตกใจและหวาดหวั่น หญิงชู้ถอยหลังไปอีกก้าว สีหน้าซีดเผือดริมฝีปากสั่น เธอกระซิบเบาๆเราตกลงกันแล้วว่าเธอจะไม่มีวันโดนจับ แต่คำพูดนั้นกลับยิ่งเหมือนคมมีดแทงเข้าในอกของผัว ตำรวจเปิดแฟ้มออก ภาพถ่ายปรากฏบนโต๊ะ ภาพจากกล้องหน้าบ้านในคืนที่ฝนตกหนัก เงาของชายคนหนึ่งกำลังลากร่างหญิงสาวเข้าในบ้าน เสียงสายฟ้าฟาดทำให้ภาพนั้นสว่างวาบ และในแสงนั้นใบหน้าชัดเจนของผัวปรากฏขึ้นเต็มจอ เสียงในศาลดังระเบิด หญิงชู้กรีดร้อง ผัวพยายามลุกหนีแต่ตำรวจจับแขนไว้แน่น คุณถูกตั้งข้อหาฆ่าภรรยาตัวเองโดยไตร่ตรองไว้ก่อน เขาสั่นหัวแรงๆไม่มันอุบัติเหตุเธอลื่นล้มเอง แต่ในจังหวะนั้นเสียงจากวิดีโอก็ดังขึ้นอีกครั้ง เมียในคลิปยิ้มบางๆทั้งน้ำตา ถ้าเธอจะบอกว่าฉันลื่นล้มเองงั้นขอให้เธอได้ล้มเหมือนฉันสักครั้งเถอะ ทันใดนั้นเองเสียงดังโครมดังจากมุมศาล โคมไฟด้านบนหล่นกระแทกพื้นใกล้เก้าอี้ของเขา เศษแก้วแตกกระจายทั่วพื้น ผัวตัวสั่นหัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก เขากวาดตามองรอบห้องเหมือนเห็นบางสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น ในกระจกฝั่งตรงข้าม เขามองเห็นใบหน้าของเมียในชุดขาว เธอยืนอยู่หลังเขา สายตาเย็นเยียบแต่เต็มไปด้วยความเศร้า ริมฝีปากของเธอขยับช้าๆเหมือนพูดว่าฉันเตือนแล้ว เขากรีดร้องสุดเสียง ล้มลงกับพื้น หญิงชู้ร้องไห้สะอึกสะอื้น ตำรวจต้องรีบเข้ามาช่วยกันจับตัวเขาไว้ แต่ก่อนที่พวกเขาจะพาออกจากศาล ผัวหันกลับไปมองจอวิดีโออีกครั้ง ภาพสุดท้ายคือเมียที่ก้มมองท้องของเธอ และพูดเสียงเบาๆว่า ลูกจ๋าทุกอย่างจะยุติธรรมในแบบที่แม่เลือกไว้เอง เสียงจอดับลง แสงในศาลสลัว ทุกคนเงียบงันราวกับถูกกลืนด้วยความเย็นจากบางสิ่งที่มองไม่เห็น แล้วจู่ๆ เสียงเด็กทารกแผ่วเบาก็ดังขึ้นจากลำโพง เสียงร้องแผ่วๆเหมือนอยู่ห่างออกไปไม่กี่เมตร ทุกคนหันมองหน้ากันด้วยความตกตะลึง หญิงชู้เป็นลมล้มลงกับพื้นทันที ตำรวจคนหนึ่งกระซิบเบาๆ ในบ้านหลังนั้นไม่มีใครพบเด็กเลยครับ แต่เสียงร้องนั้น ยังคงดังต่อเนื่องในศาล เหมือนมีใครบางคนยังไม่จากไปจริงๆ เสียงร้องของทารกยังคงแว่วอยู่ในอากาศ เบาแต่ชัดเจนเหมือนมาจากทุกทิศทาง เจ้าหน้าที่หลายคนมองหาที่มาของเสียง แต่ไม่มีลำโพงไม่มีเครื่องเล่นใดๆเปิดอยู่ ผัวถูกจับมัดมือ เหงื่อไหลอาบขมับดวงตาเบิกกว้าง เขาหันซ้ายหันขวาเหมือนคนเสียสติ เสียงนั่นได้ยินไหมลูกของฉันอยู่ไหน ตำรวจพยายามกดเขาให้นั่งนิ่งแต่ยิ่งห้ามเขายิ่งดิ้น หญิงชู้ที่เพิ่งฟื้นจากเป็นลม หันไปมองจอที่ดับไปแล้ว แต่ตอนนี้แสงไฟบนหน้าจอกลับติดขึ้นอีกครั้งเอง ภาพในจอเริ่มปรากฏขึ้นอย่างช้าๆเป็นห้องนอนในบ้านเก่าห้องเดียวกับที่เมียตาย ผ้าม่านพลิ้วเบาๆเสียงลมลอดเข้ามาทางหน้าต่าง บนเตียงมีตุ๊กตาหมีวางอยู่ และบนนอกของตุ๊กตามีคราบเลือดสีเข้มเป็นวง หญิงชู้ตัวสั่นหายใจถี่ เธอจำตุ๊กตานั้นได้มันคือของขวัญที่เธอให้เมียของเขา ไม่นะเธอพึมพำเบาๆฉันแค่แค่ให้ของขวัญไม่ได้หมายความว่า แต่ยังไม่ทันจบประโยค ตุ๊กตาในภาพค่อยๆหันหน้ามาทางกล้อง แววตากลาสีดำสะท้อนแสง และเสียงเด็กร้องก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ชัดกว่าเดิม ผู้คนในศาลเริ่มลุกหนี บางคนกรีดร้องบางคนสวดมนต์ แต่ภาพในจอกลับยังไม่ดับ เงาของผู้หญิงคนหนึ่งค่อยๆปรากฏขึ้นข้างเตียง ใบหน้าซีดขาวเหมือนไร้เลือด ดวงตาดำสนิทเต็มไปด้วยความเศร้าและโกรธ ฉันบอกแล้วว่าอย่าทำร้ายฉันกับลูก เสียงของเธอเบาแต่แทรกเข้าในหัวทุกคน ราวกับพูดอยู่ข้างหู ผัวกรีดร้องสุดเสียงพยายามหลบสายตาในจอ แต่ไม่ว่าจะหันไปทางไหนเขาก็เห็นใบหน้าเธอตามมา หญิงชู้ทรุดตัวลงกับพื้น เธอเริ่มพูดกับอากาศเหมือนเห็นใครบางคนอยู่ตรงหน้า ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันไม่รู้ว่าเธอท้อง น้ำตาไหลพรากจนเปรอะใบหน้า เขาบอกว่าเธอจะจากไปเองเขาสาบาน แต่ทันใดนั้นเอง หน้าจอเปลี่ยนเป็นภาพใหม่ เป็นวิดีโอจากกล้องในครัว ภาพชัดเจนผัวกำลังยืนอยู่ตรงหน้าเมีย ในมือถือแก้วน้ำใส่ยา และหญิงชู้ยืนอยู่มุมห้อง เธอพูดเพียงคำเดียว เร็วสิเดี๋ยวใครเห็น เสียงในศาลเงียบสนิท มีเพียงเสียงหัวใจของทุกคนเต้นแรง ผัวนิ่งค้างเหมือนร่างไร้วิญญาณ หญิงชู้ทรุดตัวลงจนหน้าชนพื้น เธอสะอึกร้องให้ปานขาดใจ ทนายที่ถือรีโมทกดหยุดภาพ เขาพูดเสียงสั่น วิดีโอนี้ได้มาจากกล้องสำรองในบ้านครับที่ซ่อนอยู่ใต้ชั้นวางของ ตำรวจหันมาพร้อมใส่กุญแจมือแน่น หลักฐานชัดเจนคุณทั้งสองวางแผนฆ่าเธอ แต่ในขณะที่ตำรวจพูด จอวิดีโอที่ดับไปแล้วกลับติดขึ้นอีกครั้งเอง ไม่มีใครแตะรีโมท ภาพสุดท้ายที่ปรากฏคือท้องฟ้ามืดในคืนฝนตก เสียงผู้หญิงพูดเบาๆผ่านลำโพง ความยุติธรรมของคนฉันไม่หวัง แต่ความยุติธรรมของวิญญาณเธอหนีไม่พ้น ทันใดนั้น ไฟทั้งศาลดับสนิท เสียงกรีดร้องดังขึ้นพร้อมกันหลายคน ผัวสะดุ้งสุดตัวเขารู้สึกถึงลมหายใจเย็นเฉียบอยู่ข้างหู กลิ่นน้ำหอมที่คุ้นเคยลอยมาแต่ปลายจมูก และเสียงกระซิบเบาๆจากความมืด เธอจำได้ไหมเสียงฉันตอนขอให้เธอหยุด ผัวตะโกนสุดเสียง ล้มลงกระแทกพื้น หัวกระแทกขอบโต๊ะจนเลือดไหล หญิงชู้ร้องลั่นหยุดอย่ามาฉันขอโทษ แต่ในความมืดเงาขาวของหญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาใกล้ เมื่อไฟเปิดขึ้นอีกครั้ง ผัวหมดสติบนพื้นเลือดย้อมเสื้อสีขาว หญิงชู้นั่งตัวสั่นริมกำแพง ดวงตาเบิกกว้างเหมือนมองเห็นบางสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น เธอพูดพึมพำซ้ำๆ เธอยังอยู่เธอยังอยู่ในนี้ ตำรวจเข้ามาควบคุมสถานการณ์ แต่ทุกคนยังคงขนลุก เพราะแม้ไฟจะเปิดแล้ว เสียงเด็กทารกยังคงดังอยู่เบาๆ เหมือนเสียงนั้นไม่ใช่จากเครื่องเล่น แต่ดังออกมาจากพื้นศาลจากใต้โต๊ะที่มีรูปของเมียตั้งอยู่ กลิ่นน้ำหอมจางๆของเธอยังอบอวล และทุกคนรู้ว่านี่ไม่ใช่จุดจบของเรื่องนี้เลย ตำรวจพยายามปิดพื้นที่รอบโต๊ะนั้น แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เสียงทารกยังคงร้องต่อเนื่อง ช้าๆแผ่วๆเหมือนอยู่ใต้พื้นไม้ ทนายที่ถือเอกสารอยู่ในมือค่อยๆเดินไป มือเขาสั่นจนกระดาษแทบหล่น ใต้โต๊ะมีอะไรบางอย่างครับ เขาพูดเสียงแผ่วตาไม่กระพริบ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งค่อยๆก้มลง ใช้ไฟฉายส่องลอดช่องเล็กๆที่พื้นไม้ แล้วสีหน้าเขาก็เปลี่ยนไปทันที ซีดขาวเหมือนเห็นผี มีมีของอยู่ข้างในครับ เขากระซิบเบาๆ เหมือนจะเป็นกล่องไม้ เสียงไม้ลั่นเอียดเบาๆดังขึ้น ทุกคนเงียบไม่มีใครขยับ แม้แต่ลมหายใจก็เหมือนหยุดนิ่ง เมื่อกล่องถูกยกขึ้นจากพื้น ฝุ่นสีเทาเกาะทั่วผิวไม้ บนฝากล่องมีลายสลักรูปหัวใจ และตัวอักษรที่จางไปตามกาลเวลา พี่กับน้องตลอดไป หญิงชู้เห็นเท่านั้นก็กรีดร้อง ไม่นะ กล่องนั่น ผัวที่ยังสลึมสลือบนพื้นเริ่มดิ้น อย่าเปิดมัน เขาตะโกนลั่น แต่สายเกินไปเจ้าหน้าที่เปิดฝาออก กลิ่นอับและเย็นแผ่วออกมาทันที ภายในกล่องมีผ้าขาวพันแน่น และเมื่อคลี่ออก ทุกคนต่างกลั้นหายใจข้างในคือกล่องเงินเล็กๆที่มีจี้รูปหัวใจอยู่ข้างในนั้น ภายในจี้มีภาพถ่ายเล็กๆ เป็นภาพของผัวกับเมียยืนกอดกันหน้าบ้าน ใบหน้าทั้งคู่ยิ้ม แต่มีรอยขีดสีดำพาดผ่านตรงคอของฝ่ายชาย หญิงชู้ทรุดลงกับพื้นทันที เธอร้องให้เสียงแผ่วเหมือนขาดใจ เธอรู้ตั้งแต่ก่อนตาย เธอรู้หมดทุกอย่าง มือเธอสั่นกำหน้าอกแน่น ฉันฝันถึงเธอมาหลายคืนเธอมองฉันจากปลายเตียงแล้วพูดคำเดียวคืนนี้ถึงตาเธอ ผัวเริ่มหัวเราะลั่นทั้งที่น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอไม่มีวันปล่อยเราไปใช่ไหม เสียงหัวเราะของเขาแปรเปลี่ยนเป็นเสียงสะอื้น ฉันแค่อยากเริ่มใหม่อยากมีชีวิตที่ดีแต่เธอไม่ให้ฉันเลย ทันใดนั้นเสียงทารกเงียบลง ห้องทั้งห้องตกอยู่ในความสงัด ทุกคนหันไปมองรูปเมียที่ตั้งอยู่บนโต๊ะ ดอกไม้ที่วางข้างๆเริ่มร่วงช้าๆ และมีหยดน้ำเล็กๆไหลลงจากกรอบรูป เหมือนน้ำตาของคนในภาพ ตำรวจคนหนึ่งค่อยๆยกมือขึ้นไหว้ ขอให้ดวงวิญญาณเธอไปสู่สุคติ แต่ก่อนคำสุดท้ายจะจบ เสียงกระจกแตกดังขึ้นจากด้านหลังศาล ทุกคนสะดุ้ง กระจกบานใหญ่ที่สะท้อนรูปผัวกับเมียแตกละเอียด แต่ตรงกลางบานกระจกนั้นกลับปรากฏภาพสะท้อนของหญิงในชุดขาว ยืนกอดเด็กทารกอยู่ในอ้อมแขน เธอไม่ได้มองใครเลย สายตาเธอมองตรงไปยังผัว และยิ้มยิ้มที่ทั้งอบอุ่นและน่าขนหัวลุกในเวลาเดียวกัน หญิงชู้กรีดร้องสุดเสียง เธอคว้ากระเป๋าแล้ววิ่งหนีออกจากศาล แต่ยังไม่ทันถึงประตู เธอสะดุดล้มลงตรงบันได หัวกระแทกขั้นหินอย่างแรง เลือดค่อยๆซึมไหล และเธอเห็นปลายชุดสีขาวของใครบางคนยืนอยู่ตรงหน้า ฉันบอกแล้วว่าเธอจะได้ล้มเหมือนฉัน เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง เบาแต่ชัดเจน ตำรวจวิ่งเข้าไปประคอง แต่หญิงชู้ไม่ตอบสนอง ใบหน้าของเธอนิ่งสนิทดวงตาเบิกกว้าง และที่มุมปากมีรอยยิ้มจางๆ ผัวถูกนำตัวออกไป เขายังคงหัวเราะคล้าร้องไห้ เสียงของเขาสั่นและแตกพร่า ฉันเห็นเธอ เธออุ้มลูกอยู่ข้างหลังพวกคุณ เธออยู่ตรงนั้น ตำรวจพยายามพาเขาออกจากศาลอย่างระมัดระวัง เมื่อเขาผ่านหน้ารูปเมีย จู่ๆก็มีเสียงกระซิบดังขึ้นจากรูปนั้นเอง ฉันให้อภัย แต่เธอต้องจำไว้ตลอดชีวิต แสงไฟในศาลกระพริบอีกครั้ง ลมเย็นพัดผ่าน และเมื่อทุกอย่างสงบลงรูปเมียหายไปจากกรอบ เหลือเพียงพื้นหลังว่างเปล่า กับเสียงกล่อมเด็กเบาๆที่ดังขึ้นจากกล่องไม้ บทเพลงนั้นเป็นเพลงกล่อมลูกที่เมียเคยร้องทุกคืนก่อนนอน ไม่มีใครกล้าแตะกล่องนั้นอีกเลย หลายวันต่อมา เจ้าหน้าที่ทำการตรวจพื้นที่ศาล ใต้พื้นไม้พวกเขาพบของบางอย่าง เป็นกำไลทองเล็กๆมีชื่อสลักไว้ว่าลูกของแม่ และภายในกำไลมีเส้นผมเส้นเล็กๆหนึ่งเส้น ที่ยังคงเปียกเหมือนเพิ่งโดนน้ำฝนเมื่อคืนนี้ ข่าวเหตุการณ์ในศาลแพร่สะพัดไปทั่วเมืองในเวลาไม่ถึงวัน หนังสือพิมพ์ทุกฉบับพาดหัวว่า ผีเมียตายเปิดโปงคดีเองกลางศาล ภาพของผัวที่ถูกหามออกจากที่เกิดเหตุ และภาพหญิงชู้ที่นอนแน่นิ่งอยู่บนบันไดศาล กลายเป็นข่าวใหญ่ที่สุดในรอบปี แต่สิ่งที่ไม่มีใครอธิบายได้ คือเสียงกล่อมเด็กที่ยังคงดังออกมาจากกล่องไม้ แม้จะนำไปเก็บในห้องหลักฐานของตำรวจแล้วก็ตาม เจ้าหน้าที่เวรกลางคืนทุกคนพูดเหมือนกัน ว่าได้ยินเสียงผู้หญิงร้องเพลงกล่อมเบาๆทุกเที่ยงคืน และบางคืนยังได้ยินเสียงเด็กหัวเราะตามจังหวะเพลง สารวัตรผู้ดูแลคดีชื่อพันตำรวจเอกเกรียง เป็นคนไม่เชื่อเรื่องผี เขาสั่งให้เปิดกล่องออกอีกครั้งเพื่อพิสูจน์ ในตอนแรกไม่มีอะไรนอกจากผ้าขาวและกำไลทอง แต่เมื่อเขาหยิบกำไลขึ้นมา แสงไฟในห้องกระพริบถี่ และอุณหภูมิก็ลดลงทันที กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆลอยมาตามอากาศ กลิ่นเดียวกับที่รายงานในศาลวันนั้น พันตำรวจเอกเกรียงวางกำไลกลับทันที แต่ทันใดนั้นเสียงผู้หญิงแผ่วเบาดังขึ้นข้างหู อย่าแตะของของฉัน เขาหันขวับไปแต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เจ้าหน้าที่อีกสองคนที่ยืนอยู่ใกล้กล่อง รีบถอยหลังด้วยใบหน้าซีดเผือด หนึ่งในนั้นพูดเสียงสั่นผมเห็นผู้หญิงครับยืนอยู่ตรงมุมห้องอุ้มเด็กไว้ในแขน ทุกคนหันไปมองแต่ไม่มีอะไรนอกจากเงาไฟสะท้อนบนผนัง หลังจากวันนั้นไม่มีใครกล้าอยู่เวรในห้องหลักฐานคนเดียวอีกเลย ทุกคืนเวลานาฬิกาตีเที่ยง เสียงเพลงกล่อมเด็กจะดังขึ้นจากที่ว่าง บางคืนได้ยินเสียงเหมือนคนเดินช้าๆรอบโต๊ะ และบางครั้งได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆเหมือนแม่ที่คิดถึงลูก ฝั่งของผัวหลังจากถูกส่งตัวเข้าเรือนจำ เขาเริ่มมีอาการประหลาด กลางดึกเขาจะลุกขึ้นมากรีดร้อง อย่ามายุ่งกับฉันฉันขอโทษแล้ว ผู้คุมเล่าว่าเขามักจะนั่งมองกำแพงห้องขัง พูดคุยกับใครบางคนที่ไม่มีตัวตน เพื่อนนักโทษในห้องเดียวกันเล่าว่า ในคืนฝนตกหนึ่งเขาได้ยินเสียงผู้หญิงร้องเพลงกล่อมเด็กจากมุมห้อง และเห็นเงาขาวนั่งอยู่ปลายเตียงของผัว ผัวพูดเสียงสั่นฉันขอโทษอย่ามาอีกเลย แต่เงานั้นไม่ตอบมีเพียงเสียงลมพัดเย็นผ่าน รุ่งเช้าเขาถูกพบเป็นศพ บนหน้าอกมีรอยมือผู้หญิงประทับชัด และที่ปลายนิ้วของเขา มีเศษผมเส้นเล็กๆพันอยู่ หลังการตายของเขา หญิงชู้ยังคงอยู่ในอาการโคม่าในโรงพยาบาล แพทย์ไม่พบอาการบาดเจ็บรุนแรง แต่สมองของเธอหยุดตอบสนอง เธออยู่ในสภาพเหมือนหลับลึก และในทุกคืนที่มีฝนตก เครื่องตรวจชีพจรของเธอจะขยับแรงขึ้นเล็กน้อย เหมือนหัวใจตอบสนองต่อเสียงบางอย่าง คืนหนึ่งพยาบาลที่เข้าเวรได้ยินเสียงเพลงกล่อมเด็กดังขึ้นจากห้องเธอ ทั้งที่ไม่มีโทรศัพท์หรือเครื่องเล่นใดๆเมื่อเปิดประตูเข้าไป เห็นหญิงชู้ยิ้มจางๆทั้งที่ยังไม่ฟื้น ริมฝีปากเธอขยับเบาๆเหมือนพูดว่าแม่ หลังจากคืนนั้นเธอก็เสียชีวิตโดยไม่มีสาเหตุทางการแพทย์ และในรายงานชันสูตร พบรอยนิ้วมือเล็กๆของเด็กบนผิวแก้มของเธอ ราวกับมีใครบางคนจับหน้าไว้ก่อนสิ้นลมหายใจ ข่าวเรื่องทั้งหมดเงียบหายไปทีละน้อย ศาลที่เกิดเหตุถูกปิดซ่อมและไม่มีการใช้งานอีก แต่เจ้าหน้าที่ทำความสะอาดที่เข้ามาทำงานใหม่ เล่าว่าในบางคืนที่ฝนตกหนัก เขาได้ยินเสียงเด็กหัวเราะ และเห็นผู้หญิงในชุดขาวยืนอยู่ตรงบันได อุ้มเด็กไว้ในอ้อมแขน ก่อนจะค่อยๆเดินหายเข้าไปในเงามืดของห้องพิจารณาคดี ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้บริเวณนั้นอีก กล่องไม้ถูกเก็บไว้ในที่เก็บหลักฐานลับ ไม่มีชื่อไม่มีรหัส แต่บนฝากล่องมีรอยนิ้วเล็กๆเพิ่มขึ้นอีกหลายรอย เหมือนมีใครมาแตะมันในทุกค่ำคืน และทุกครั้งที่ฝนเริ่มตก กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆจะลอยมาตามสายลม พร้อมเสียงเพลงกล่อมเด็กที่ไม่มีวันเงียบหายไปจากที่นั่นเลย หลายปีผ่านไป ศาลเก่าถูกปิดตายด้วยรั้วสนิมและป้ายเตือน ไม่มีใครเข้าใกล้อีก จนกระทั่งวันหนึ่งนักข่าวสาวชื่อมินตรา ได้รับมอบหมายให้ทำสารคดีคดีปริศนาในตำนานศาลกลางเมือง เธอเดินทางมาที่นั่นพร้อมกล้องบันทึกเสียง บรรยากาศรอบศาลเงียบงัน ต้นไม้ขึ้นรกจนแทบปิดทางเข้า แต่เมื่อเธอก้าวผ่านประตูไม้ผุพังเข้าไป ลมเย็นก็พัดมาเหมือนมีใครเปิดประตูต้อนรับ มินตราส่องไฟฉายไปทั่ว ฝุ่นจับเต็มทุกมุม บนโต๊ะกลางห้องยังมีรอยกล่องไม้เก่าทิ้งไว้ และเหนือโต๊ะมีกรอบรูปหนึ่งแขวนอยู่ ภาพของหญิงสาวในชุดขาวภรรยาผู้จากไป เธอมองรูปนั้นด้วยความรู้สึกแปลกประหลาด เหมือนหญิงในภาพกำลังมองตอบ คุณคงเหนื่อยมามากสินะ มินตราพูดเบาๆ ทันใดนั้นลมก็พัดแรงจนประตูหลังศาลเปิดออกเอง เสียงกล่อมเด็กดังขึ้นแผ่วๆลอยมาตามลม เสียงอ่อนโยนอบอุ่นแต่เศร้าลึก มินตราวางกล้องลงเธอนั่งนิ่งอยู่ตรงนั้น หลับตาฟังเสียงเพลงจนจบ เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง ลมก็สงบเสียงเพลงหายไป แต่บนโต๊ะกลับมีกำไลทองวงหนึ่งวางอยู่ตรงหน้า มีชื่อสลักว่าลูกของแม่ เธอยิ้มจางๆและพูดเบาๆ ขอให้เธอได้พักนะเธอได้คืนสิ่งที่ยุติธรรมที่สุดแล้ว จากนั้นมินตราก็ออกจากศาล แสงแดดยามเช้าส่องผ่านกิ่งไม้ลงมาบนทางเดิน เสียงนกเริ่มร้อง บรรยากาศอบอุ่นอย่างประหลาด เหมือนทุกอย่างได้รับการปลดปล่อย คืนนั้นเมื่อมินตรากลับถึงบ้าน เธอฟังเสียงบันทึกจากกล้อง ทุกอย่างปกติยกเว้นตอนท้ายสุด หลังจากเธอพูดประโยคสุดท้าย มีเสียงผู้หญิงแผ่วเบาพูดขึ้นต่อจากนั้น ขอบคุณที่มาฟังเรื่องของฉัน ตอนนี้เราพักแล้ว เสียงเพลงกล่อมเด็กดังขึ้นเพียงหนึ่งท่อน ก่อนบันทึกจะดับสนิท และนับจากวันนั้น ไม่มีใครได้ยินเสียงร้องในศาลเก่าอีกเลย เพราะในที่สุด แม่และลูกก็ได้อยู่ด้วยกันอย่างสงบตลอดกาล